ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน คือที่อนาวินไปทำเนี่ยผมคิดว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่า
ใช่
เวลาคนมันหลับไปเนี่ยลิ้นจุกคอหรือจะกัดลงกัดลิ้นไอ้กัดลิ้นเนี่ยคือชักชักเนี่ยแต่ถ้าเกิดหลับไปแล้วอย่างในกรณีที่เราเห็นภาพของชลบุรีอันนั้นอันนั้นเขาเรียกหลับไปแล้ว
ใช่ครับ หลับไปแล้ว
ไม่มีทางที่ลิ้นจะจุกคอตายหรือไม่มีทางที่จะกัดลิ้นคือไม่ยังไงก็ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ครับ ไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำเนี่ยนะคือก็คือว่าต้องมั่นใจว่าไม่มีอะไรเข้าไปบล็อกการหายใจ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นการที่ยัดอะไรเข้าไปมันยิ่งทำให้มีการบล็อกการหายใจใช่ไหมครับ
เออ
ควรจะควรจะอยู่นิ่งๆไว้
ผมถามนิดหนึ่ง ถ้าเกิดเขาน็อกไปสมมุติ แล้วเรา มันจะมีห้วงเวลากี่นาทีไอ้ความไอ้ความเป็นความตายเนี่ยสมมุติโป้งไปเนี่ยแล้วสลบไปถ้าปล่อยเขาโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยมันมี หัวใจชั่วโมงหนึ่งไหมหรือครึ่งชั่วโมงว่าต้องรีบทำอะไร
คืออย่างที่บอกว่าต้องดูว่าเขาหายใจได้หรือเปล่า ถ้าหายใจไม่ได้คือหยุด
หายใจได้คือเอามือไปไปไปดูจมูกแค่อย่างอย่างเงี้ยฮะคำว่าหายใจได้เนี่ย
ใช่ใช่ดูการเคลื่อนไหวของหน้าอกอะไรต่างๆสมมติหายใจได้
อ่ะ เอาก่อนจะไป extreme เอาเอาหายใจได้ก่อน
หายใจได้หายใจได้เนี่ยไม่มีปัญหา
อ่ายังมีชีวิตอยู่
รอนานแค่ไหนมีชีวิตอยู่แน่นอนอาจจะหมดสติไปชั่วคราวอาจจะสัก หนึ่งถึงสอง นาทีก็จะตื่นขึ้นมาเองได้
โทรหาโรงพยาบาล
โทรหาโรงพยาบาลแล้วล็อกคอไว้และรอ
ล็อกคอมัน อ่า และรอ
และรอ
อ่า
extreme ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ไม่หายใจเนี่ย
ไม่หายใจ
ผายปอดไหม
อาจจะต้องทำนะถ้าไม่หายใจ
ทำยังไงอ่ะคำว่าคำว่าผายปอดเนี่ย
ผายผายปอดเนี่ยบางทีอาจจะต้องโอ้โหอันนี้เรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องลึกเลย
คนคนที่ไม่รู้เอาอย่างคนมาเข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 าก็คิดว่า มาแล้วก็แล้วก็เหมือนกับพ่นอากาศเข้าไป
ใช่ใช่ใช่
อ่าอันนั้นถูกไหม
ถูกต้องอุดจมูก
อ่าอย่างนี้
อุดจมูกเขาแล้วก็เอาปากครอบปากเขา
แล้ว เปิดปากมันออกมา
mouth to mouth เปิดปากออกมาแล้วแล้วอัดลมเข้าไป
เหมือนเวลาจูบแฟน นั่น
<laughs> คล้ายๆกัน
แล้วเราต้องยังไงต้องต้องอ่า step แรกพอพกเข้าไปเสร็จปุ๊บต้อง แล้วก็เข้าไปอย่างเงี้ยฮะ
พูดเข้าไปใช่
แล้วควรจะเข้าไปแรงๆหรือเข้าไปเบาๆฮะ
ก็เขาแรงๆสิ
คือสมมตินี่ปากคือ
แรง
เข้าไปอย่างเงี้ย
ๆใช่ ต้องแรงๆ
มันมากมันมากอ่ะ
มัน <laughs> แรงๆเข้าไป
ทำกี่ครั้ง
เอ
ทำจนก่ว่าเขาจะตื่นเงี้ย
อ คือคือมันเป็นการ support การหายใจอะครับ
แล้วถ้าทำแล้วไม่หายใจทำยังไง
โอ้โหอันนี้อันนี้งานใหญ่เลยต้องในระหว่างที่ระหว่างที่เราเนี่ยเราเราต้องเรียก
รอโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก่อนแล้วแล้วเราก็ทำเป็น first aid อย่างนั้นไปก่อนปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างนั้นไปก่อนโอกาสที่จะเกิดอย่างนั้นค่อนข้างน้อยในสนามฟุตบอลอาน้อยค่อนข้างน้อย
อ่า ครับ น้อย อ่า แต่ว่าแต่ว่าที่เยอะๆผมว่าน่าจะเป็นกรณีแรก
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องสลบอ่า
คืออย่างชลบุรีคุณหมอดูนั่นเขาหายใจอยู่ปกติ
หายใจปกติไม่มีปัญหา
คือแค่แบบ อย่างนั้น
ใช่หายใจปกติไม่มีปัญหาเพราะหายใจเนี่ยเป็นเป็นปฏิกิริยาตามเขาเรียก reflex ของของคนเราอยู่แล้ว
แล้วคนไปเอาความเชื่อที่ไหนว่าไอ้ลิ้นจุกไอ้ลิ้นจุกกับสลบแล้วกัดไอ้มันเป็นความเชื่อที่เราคิดมโนขึ้นมาเอง
ผมก็ไม่ ใช่มันเป็นจากการชักนะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ
อ่าชักกับเป็นไปได้เพราะมันอย่างนี้มันเป็นไปได้
ใช่ใช่ชักแล้วหมดสติไง
อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่าการหมดสติมันต้องมาจากการชักแล้วก็ต้องกัดลิ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม อืม อ่าแล้วคุณผู้ชมฮะก็เคลียร์ชัดเจนกับประเด็นบอลอัดหน้านะฮะคุณหมอมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมมีความเชื่ออะไรในวงการกีฬาที่ผิดๆที่อาจจะทำให้
ผมว่าเรื่องนี้ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ฮอตที่สุดนะเรื่องเรื่องการ
เรื่องสลับแข้งยัดปากเนี่ย
มาเรื่องของคนที่หมดสติมากกว่า
อ๋อเรื่องของคนที่หมดสติอ่า
สติมากกว่าเพราะฉะนั้นการที่คนที่หมดสติเนี่ยเราเราระหว่างการเล่นบอลเนี่ยเราควรจะต้องทำยังไงบ้าง
ครับผม อืม
นะครับ
ซึ่งที่ที่หมอพูดมาตรงข้ามกับความเป็นจริงเลยนะคือสัญชาตญาณมนุษย์เป็นตรงข้าม
ใช่
เขาต้องการอากาศเขาน็อกไปคนก็จะกรูมาหมดแล้วหายใจลำบาก
ใช่ใช่แล้วก็พยายามที่จะช้อนศีรษะขึ้นมาเพื่อที่จะมาปลุกมาอะไรอย่างนั้นไม่ไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำครับ
กว่าเดิม พยายามจะช้อน อันนี้ถ้าเกิดผมสังเกตผมนึกภาพออกแล้วฝรั่งเวลาเป็นอะไรมามันจะบอกเลยว่าเอ้ยเข้ามาเร็วๆแล้วแล้วแล้วเขาจะแล้วเขาก็จะไม่ยุ่งเขาแล้วเขาก็จะไม่ยุ่งเลยคนที่หลับอยู่
แล้วอยู่นิ่งเลยไม่มีใครทำอะไรเลยแหวก แหวกเลย ครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะอาจจะฟังดู เป็นเรื่องขำๆนะฮะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราจริงๆไม่ตลกนะ
อืม
ฉะนั้นสุดท้ายหัวใจที่คุยกับหมอคือต้องรู้เลยว่าเบอร์เนี่ยต้องเริ่มมีเบอร์โรงพยาบาลอยู่ใน
ต้องมีต้องมีละมีเบอร์หมอมีเบอร์โรงพยาบาลละ
ไม่แล้วมันควรจะมีแค่โรงพยาบาลหรือว่ามันควรจะมีเบอร์ของแผนกอะไรเลยไหมเพราะถ้าเกิดสมมติผมโทรเข้าโรงพยาบาลมันก็กรุณาถือสายรอติ้งหรือเราควรจะบอกเลยว่าขอเบอร์ของแผนกอย่างนี้ต้องเป็นแผนกอะไร
มันมัน ฉุกเฉินเลยแผนกฉุกเฉิน
เฮ้ยแผนกฉุกเฉินเลยเหรออย่างนี้
ฉุกเฉินเลยฉุกเฉินเลย emergency อี
อ๋อ
อาร์ เลย
อย่างนี้ถ้าผมจะเตรียมตัวผมก็ต้องบอกเลยว่าแผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลจุดๆๆโทรไปเลยแล้วบอกฮัลโหลเพื่อนผมโดนบอลอัดมันสลบไป
จัดไปฮะ ใช่
รีบมาด่วน
รีบมาด่วนที่ไหนที่ไหนตำแหน่งไหนตำแหน่งไหน
โอเคฟุตบอลก็บอกรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอันนี้นะฮะรู้เบอร์โรงพยาบาลโดนบอลอัดก็รอดชีวิตได้
ใช่ใช่
สำคัญจริงๆ
สำคัญ
ผมก็เพิ่งรู้สมัยก่อนคนบอกบ้าพกเบอร์โรงพยาบาลไว้ในโทรศัพท์
ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีต้องมีทำอะไรต้องมีหมดแหละตรงนี้
นะอันนี้สำคัญนะฮะสุดท้ายประเด็นฮะ อย่าไปยุ่งพับผ้า มีเบอร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลเตะบอลอย่างหนุกหนานขอบคุณคุณหมอมากครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมกับพี่แชมป์คะ
ครับผม
วิวจะบอกคำอะไรคะวิวจะบอกว่าเรื่องบางเรื่องนะเราไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะเป็นแบบนี้เพราะว่าผู้ใหญ่บอกมาว่าอย่างเงี้ยถูกต้องถูกแล้วทำไปเลยแต่พอมาฟังวันนี้รู้เลยว่าอะไรถูกและอะไรผิด
ใช่อันนี้ต้องยอมรับนะว่าสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีความเชื่อ
อืม
นะครับ
นี่ไง
อะไร
พี่ตูนบอดี้สแลม
ยังไงฮะชีวิตมันต้องเดิน
เดินตามฮะไม่ใช่เหรอ
ความเชื่อที่ปู่ย่าตายายส่งมาให้พ่อแม่พ่อแม่ส่งมาให้ลูกซึ่งคือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีโอกาสไม่มีสื่อที่จะไปบอกว่าความจริงเป็นยังไงฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเชื่อที่ถูกส่งต่อกันมาแต่บางครั้งก็ต้องเปิดใจด้วยว่าเอ้ยความเชื่อเนี่ยเมื่อไปถามคุณหมอหรือว่าบุคคลที่เขารู้จริงๆแล้วความเชื่อมันถูกหรือผิด
ความเชื่อ ค่ะ ใช่ อ๋อ
ไม่ใช่บอกว่า ฉันรู้ฉันได้เคยได้รับคำสอนมาอย่างนี้ฉันจะเชื่อแบบนั้นอันนั้นก็แย่
เราฟังมาแบบนี้ พี่แชมป์เลยเนี่ยพาไปคุยกับหมอ
ก็จะ อันตรายฉะนั้นคุณผู้ชมบางครั้ง
อืม
กุญแจสู่ความสำเร็จของการเป็นมนุษย์คือทำตรงข้ามกับใจ
ทำตรงข้ามกับใจ
อย่างเวลาเราอารมณ์เสียเราเราแน่นอนสมมุติมีคนขับปาดหน้าเราอารมณ์เสียปุ๊บเราอยากทำอะไรอยากด่ามันอยากชกมันอยากกระทืบมัน
ถูก เราก็ต้องเราต้องอย่างนี้ สวัสดีค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ซึ่ง การทำอย่างนั้นปัญหาก็ไม่จบเพราะไอ้ฝั่งนั้นก็คิดเหมือนกันสุดท้ายลงมาก็ชกกันชกกันสุดท้ายต่างคนต่างเสียเวลาต่างคนต้องไปจ่ายค่าพยาบาลบางครั้งมีการยิงเยิงอะไรขึ้นมาปัญหาก็ยิ่งเยอะถูกไหมฮะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำตรงข้ามกับใจก็คืออ้ามีปัญหา
เออ เออ ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
ไม่เป็นไรครับ
หนัก ก็จะเป็นเบา
อ่าช่วยได้ช่วยได้
เหมือนอย่างฟุตบอล ธรรมชาติมนุษย์เวลาเห็นคนเจ็บอ่ะต้องไปลุมมัน
รุมช่วยช่วยช่วย
เป็นห่วง อันนั้นหมอบอกแย่คนเวลามันน็อกมันต้องการอากาศ
หายใจลำบาก
คุณวิ่งไปทั้งทีมไปมุงเขาไม่มีเขาไม่มีอากาศ
อ๋อจริงจริงจริง
เนี่ยคุณเป็นห่วงเขาแต่คุณไม่ใช่หมอคุณดันไปอามานั่งบนตักมาเขย่าหัวกระดูก
เราไม่รู้
คอหักตายได้
เนี่ย ขออ๋อตายเร็วกว่าเดิม
ฉะนั้นบางครั้ง การทำตรงข้ามกับสิ่งที่ใจสั่งมาหรือธรรมชาติของมนุษย์เขาบอกครับ เวลาโกรธให้ทำตรงข้ามกับใจ
คือจะเป็นเรื่องที่ดี
แล้วมันจะดีอย่างกีฬาก็เหมือนกันที่ได้บอกไปในวันนี้
อืม ค่ะ
อย่าไปยุ่ง ให้เขาอยู่ท่านั้นคุณไม่ใช่หมออย่าไปจับเจ็บ
ค่ะ บางอันเนาะเราไม่รู้ว่าส่วนไหนต่ออะไร
โทรโรงพยาบาลอย่างเดียวถ้าดูแล้วมันคุณไม่สามารถช่วยได้
ช่วยได้
จบอย่าไปทำให้มันลึกลับซับซ้อน
เออทั้งนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วก็ไปไวขึ้นด้วย
นะก็เวลามีประเด็นอะไรอย่างนี้เราก็จะมาจัดไปให้กับคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่คือแชมป์จัดไปในสัปดาห์นี้
ใช่แล้วค่ะส่วนค่ำคืนนี้
อืม
ห้ามพลาดค่ะกับรายการ Sport Mafia ค่ะกีฬาตัวพ่อกับคุณแชมป์พีรพลค่ะทางช่อง สาม เอส ดี ค่ะช่อง ยี่สิบแปด หรือว่า สามสิบแปด ค่ะเวลา ห้าทุ่มยี่สิบนาที
ถูกต้อง
ถูกต้องเปิดชมกันได้เลย
เจอกันอีก คืนนี้นะฮะช่อง ยี่สิบแปด
ค่ะ
หรือว่า สามสิบแปด บวกช่องไปเล็กน้อยส่วนแชมป์จัดไปอาทิตย์หน้ากลับมาเจอกับคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนนะครับใครก็ตามที่อยากจะส่งคลิปของคุณหมอนะฮะไป
รู้ว่าคลิปอะไรพี่คลิปคุณหมอคลิปคุณหมอ
อ่า ที่คุณหมอไปไปแชร์ต่อ
ค่ะ
สามารถเข้ามาได้นะครับที่ YouTube ของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะแชมป์ Channel นะคะทาง YouTube เปิดเจอกันได้เลยแล้วก็ไปแชร์แชร์แชร์กันเยอะๆเลยได้ความรู้กันอย่างแน่นอน
ใช่วันนี้นะครับผมแชมป์พีรพลและก็
วิววงชนกกันกลับค่ะ
ให้คุณผู้ชมทานข้าวอย่างอร่อยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและคืนนี้และอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ่อถ้าเกิดเราทานเนื้อหมู ควันเต็มหน้าวิวใช่ไหม
ใช่มันร้อนไปนี่ค่ะนี่ค่ะ
หนูรู้สึกว่าหน้าหนูหายแน่เลย
เดี๋ยวนะ
นี่เลยค่ะจานต่อมานี่ค่ะเห็นบอกว่าเป็นส้มตำแต่ส้มตำไม่เหมือนใครยังไงคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเราเรียกกันว่าเป็นส้มตำดองแดงค่ะ คือมันคือมันจะมีตัวดองแดง
ทำไมต้องดอก
<laughs> ตัวดองแดงเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเส้นขนมจีนบีบคล้ายๆเกี๊ยมอีของทางภาคอีสาน
อ๋อ เนี่ยคุณผู้ชมดู
อันเนี้ยเขาจะเรียกอันเนี้ยเขาจะเรียกเป็นตัวดองแดงแล้วขนมจีนที่ร้านเนี่ยเราก็จะ
ขนมจีน
บีบเป็นเส้นสดนะนะคะ ทุกเช้า
อ๋อ
ใช่เส้นของเราจะเป็นเส้นสด
กลิ่นปลาร้าไม่แค่นิดเดียวเองค่ะ
ใช่ค่ะ
หนูไม่หั่นยังกินได้เลยนี่
ค่ะ